สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ อุ้มสตอรี่8989 ช่อง YouTube นะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ เพราะว่าเวลาที่มี คลิปใหม่ๆเข้ามาจะได้แจ้งเตือนนะคะ เม้น นะคะ เม้นว่าถูกไม่ถูกแม่นไม่แม่นยังไงนะคะ ช่องความคิดเห็นนะคะ เม้นได้แสดงความคิดเห็นได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าไพ่อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ เหมือนเราได้ดูเล่นๆนะคะ แก้เครียดแก้เหงาไปนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าถูกหรือว่าตรงก็ขอให้เป็น guideline ในเรื่องของชีวิตความรักของคุณด้วยนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มจะมาดูดวงนะคะไพ่ยิปซีนะคะ เป็นไพ่ของชาวราศีเมษเดือนพฤษภาคมวันที่ 1 ถึงวันที่ 30 นะคะ ความรักทั่วๆไปของชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อุ้มนะคะ อย่างที่พูดเลย อุ้มจะถนัดเรื่องของตัวเลขวันเดือนปีเกิดนะคะ จะบ่งบอกได้ว่าเราจะลงทุนธุรกิจ อะไรแล้วเราเหมาะกับอาชีพอะไรหายนะเกี่ยวเรื่องของอาชีพอะไร เราถูกกับญาติไหมถูกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าเลขอะไรที่มันหายนะ แล้วก็เลขอะไรที่มันค้ำคูณแล้วนะคะ ติดต่อนะคะดูดวงกับเราได้ที่ a-m8989 นะคะ อุ้มสตอรี่นะคะ8989 ช่อง YouTube นะคะ ติดตาม TikTok อุ้มด้วยนะคะ นี่ค่ะไพ่ตัวตนของชาวราศีเมษช่วงพฤษภาคมนะคะ ชาวราศีเมษคุณได้ไพ่ The Lover นะคะไพ่ The Lover เป็นไพ่ที่ดีมาก นั่นหมายความว่าแสดงว่าคุณเจอคู่แท้ไหมอะ อ่ะดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ ไพ่ Two of Cups นะคะ ไพ่โอ้โหไพ่ความรักขึ้นมากมายเลยนะคะ ไพ่เยียวยาตัวเองนะคะไพ่เป็นมือที่สาม คุณไปเป็นมือที่สามของใครหรือเปล่าเนี่ย ไพ่ความรักขึ้นมาแบบเยอะแยะมากมายเลย โอ้ยทำไมแบบ เฮ้ยทำไมคุณดวงคุณเกี่ยวเรื่องของความรักทำไมมากมายเยอะแยะขนาดนี้ ชาวราศีเมษ เลือกไม่ถูกเลย คนนั้นก็รักคนนี้ก็รัก โอ้โห คืออุ้มจะบอกว่า ทำไมคุณเป็นคนที่โชคดีเป็นเดือนอะไรของคุณเนี่ยอ๋ออุ้มจะบอกว่าช่วงพฤษภาเนี่ย มันจะเป็นช่วง ดวงที่ดวงความรักอะเพราะว่า ดวงคู่ครองมันเป็นดวงที่เราจะต้องเจอคู่แท้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงความรักมันทำงาน มันจะทำให้คุณเนื้อหอม มันจะทำให้ ใครหลายๆคนมารักเนี่ยดวงเนี่ยมันเป็นเดือนแห่งคู่แท้จะมานะคะ แล้วคิดว่านะคะหนึ่งในนี้นะคะ1 2 3 3คือมีผู้ชาย3คน หรือมีผู้หญิง3คนเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะ ในที่นี้เนี่ยมี The Lover นะคะ แล้วก็มี The Devil คือการเป็นคู่แท้นะคะ เข้ามานะคะมีความรักที่มั่นคงเราสองคนรักกันโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะคะคือไพ่ตัวตนของคุณเนี่ยจะบอกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ด้วยดวงชะตาเนี่ยคุณคิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่เป็นโสดเป็นม่ายเป็นคนที่ไม่น่าจะมีคู่แท้หรือว่าไม่สามารถที่จะเจอคู่แท้รักแท้ได้ในชีวิตนี้อะไรประมาณนี้คุณเยียวยาตัวเองมาตลอดนะคะแอบรักแอบชอบเป็นมือที่3ให้เขามาตลอดเลยนะคะ แต่ณตอนนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสของคุณแล้วนะคะมีคนมามอบความรักให้กับคุณมากมายเลยรักคุณมากหรือไม่งั้นคุณก็รักเขาด้วยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยคุณอย่าลืมนะคะว่าด้วยไพ่ดวงชะตาของคุณโชคชะตาของคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่มีเนื้อคู่ก็ได้แต่ว่าถามว่ามีความรักได้ไหมก็มีได้แต่อาจจะเป็นในเรื่องของคู่กรรมหรือว่าอาจจะเป็นคู่ที่มาชดใช้เวรใช้กรรมกันไม่นานก็อาจจะหายไปเพราะว่าไพ่ของคุณที่มันขึ้นใบนี้มันบ่งบอกว่า คือในอดีตที่ผ่านมามันบ่งบอกว่าคุณได้ผ่านอะไรเกี่ยวเรื่องของความรักจนคุณเติมเต็มความรักตัวเองเยียวยาเกี่ยวเรื่องของความเจ็บช้ำของตัวเองอ่ะมานานนะคะจนรู้สึกว่า คุณสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง balance ตัวเองได้นะคะ อุ้มจะบอกว่าความรักของคุณนะคะมันเป็นมีความรู้สึกว่า มันไปไม่ถึงแล้วก็ มีความรู้สึกว่าเหมือนคุณถูกทอดทิ้ง เหมือนคุณมีความรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าปล่อยให้เรื่องของความรักเนี่ยเป็นเรื่องของโชคชะตาคุณไม่อยากสู้ต่อแล้วเพราะว่ามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะอย่างที่บอกค่ะคุณอาจจะไม่มีคู่แท้มั้งหรือว่าคนที่คุณคบอยู่อาจจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกของการห้อยหัวเนี่ยนะ แฮงแมนเนี่ยคือแบบว่าไม่ใฝ่นะคะไม่ใฝ่เรื่องของความรักแล้วก็ไม่โหยหารู้สึกว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาถ้าจะมีใช่ถ้าจะใช่หรือว่าเนื้อคู่มานะคะหรือว่าเขาจะเป็นคนรักของคุณเนี่ยมันก็คงจะใช่เองแต่ณตอนนี้คุณไม่ไขว่คว้านะคะ มันเคยมีนะคะความรักนะคะณตอนนี้เนี่ยจะบอกว่ามันมีความรักเข้ามาเนี่ยหาคุณนะคะ 2-3 คนนะคะตอนนี้รักคุณจริงๆเนี่ย นะมุ่งหน้ามาที่คุณนะคะ1 2 3นะคะแต่ว่าคนบางคนอาจจะเป็นหนุ่มน้อยคนบางคนอาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีอีกคนนึงเป็นคนที่อยู่ในใจคุณที่คุณรักเขาเขารักคุณนะคะแต่ทีนี้เนี่ยคุณเลือกไม่ถูกพอคุณเลือกไม่ถูกเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณน่าจะช่วงเนี้ยคุณน่าจะเริ่มตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเอายังไงกับชีวิตดีนะคะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยคุณไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงดีกับเรื่องของความรักเพราะว่าทุกคนรักคุณบางทีมันก็ลำบากใจเหมือนกันนะ คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีคือรัก เลยแล้วถามว่าคุณไม่รู้ว่าเฮ้ยคนไหนอะคือคู่แท้ของคุณอะคนไหนกันแน่ที่แบบว่ามาเป็นคู่แท้อย่างเงี้ยคือคุณสามารถโทรมาปรึกษาอุ้มได้คุณจะได้รู้เอาวันเดือนปีเกิดของเขามาแล้วเอามาเทียบกันเลยว่าใครคือคู่แท้ใครสามารถที่จะอยู่กันได้กี่เปอร์เซ็นต์อยู่กันได้ 100% อยู่กันได้ 70% หรือว่าคุณเป็นคู่แท้กันแค่ 50% นะคะมันจะได้เป็นการที่แบบเลือกไม่ผิดว่าเฮ้ยเวลาที่เราอยู่ด้วยกันไปเนี่ยมันจะเกิดปัญหาไหมจะทะเลาะกันไหมเขาจะแบบ มีรักสามเศร้าไหมรักเราจริงหรือเปล่านะคะลองเอาวันเดือนปีเกิดของเขานะคะมาดูดวงแล้วก็เทียบเป็นคู่แท้คู่เทียมของคุณได้นะคะตอนนี้คุณเลือกไม่ถูกเนี่ยคุณไม่รู้จะเลือกทางไหนดี คุณอยากจะตัดสินใจนะว่าเฮ้ยฉันจะเด็ดเดี่ยวแล้วฉันจะยุติธรรมนะความจริงแล้วคุณก็คงจะแบบคบคุยเปิดใจทั้ง3คนนั่นแหละนะแต่ทีนี้เนี่ยมันมีอยู่หนึ่งคนนะที่คุณรู้สึกว่าเหมือนตัดเขาไม่ได้ไม่รู้จะยังไงก็คือคนที่คุณรักกันเนี่ยนะเขารักคุณคุณรักเขานะคะก็คือเราสองคนรักกันเป็นบ่วงโซ่พันธนาการที่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคู่แท้กันหรือเปล่านะคะเป็นคู่แท้ที่โชคชะตาเนี่ยพาให้เราสองคนมาเจอกันใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะอยากรู้ก็เดี๋ยวโทรมาถามอุ้มได้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าNine of Swords Nine of Swords นี่ คือคุณต้องใช้ การตัดสินใจที่แบบว่า มันตัดสินใจยากจริงๆแหละ ถ้าใครได้เข้าไปอยู่ในความรู้สึกตรงนั้นนะที่เราจะต้องตัดสินใจแล้วต้องเลือกอะแล้วมันเป็นการเลือกที่แบบต้องอยู่กับเราทั้งชีวิตอะ คุณก็คงจะ เลือกยากแต่อุ้มมองว่าคุณนะคะชาวราศีเมษเดือนพฤษภาเนี้ยคุณก็จะสู้นะเกี่ยวเรื่องของความรักเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะคุณจะสู้เนี่ยมันจะมีโอกาสดีๆที่ทำให้คุณนะแก้ไขปัญหาในเรื่องครั้งนี้ได้นะในเรื่องของเนี่ยรักสามเศร้าเนี่ยนะ รักสามเศร้าตัดสินใจไม่ได้เป็นเพราะว่าเขามาเป็นตัวเลือกให้คุณนะมีแต่ตัวเลือกดีๆทั้งนั้นเลยนะคะหน้าตาหล่อๆเด็กๆหนุ่มๆนะคะมีความรักดีๆมาให้นะคะมีหลายสไตล์บางคนก็แบบจู่โจมนะคะบางคนก็ อยากจะให้ความรักแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่มันก็เป็นในรักของรักสามเศร้าเลือกไม่ถูกไม่รู้จะเลือกใครแต่ในอนาคตนะคะมันจะมีโอกาสที่ทำให้คุณตัดสินใจได้ มันจะมีโอกาสที่ทำให้ทุกอย่างมันลงล็อกแล้วก็ลงตัวนะคะคุณอยากจะให้ความรักครั้งนี้ค่ะมันเดินหน้าต่อ คุณอยากให้ความรักครั้งนี้มันเดินหน้าต่อ ถามว่าการที่มีคนมารัก3คนอะความรู้สึกอะมันเหมือนกับทุกคนอยู่ในเรื่องของรักสามเศร้าเนาะแต่คุณจะยังคงเดินหน้าต่อคุณยังจะสู้กับเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะคุณจะเด็ดเดี่ยวแล้วคุณคิดว่าเฮ้ยฉันจะตัดสินใจละฉันจะลงดาบแล้วว่าฉันจะเลือกใครอะไรประมาณนั้นนะคะ คือมันจะมีหนึ่งในนี้นะคะที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณผูกพันกับเขามากๆนะผูกพันเหมือนโชคชะตาส่งมาให้คุณรักกันนะคะแต่ว่า คำว่า The Devil เหมือนโชคชะตาส่งมาให้มันเป็นความรักความผูกพันเป็นบ่วงโซ่พันธนาการแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าในเรื่องของ18บวกที่คุณคิดถึงคนึงหาแต่มันเป็นในเรื่องของรักสามเศร้าก็คือความเป็นจริงมันอาจจะเป็นไปได้ยากคุณอาจจะรักคนคนนี้ผูกพันกับคนคนนี้แต่ว่าเขาอาจจะมีคู่รักคู่ครองอยู่แล้วไหมเขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่านะคะคุณรักกับคนที่อาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะแล้วอาจจะสองคนคุณทั้งสองคนอาจจะรักกันนะคะแต่ว่ามันเป็นในเรื่องของสามดาบนะคะมันอาจจะเป็นไปได้ยากสักนิดหนึ่งเนาะ คุณชาวราศีเมษ มาก็มาซะเยอะเลยเนาะ ไพ่ The Magician ค่ะ บ่งบอกว่าคุณจะพยายามใช้ความรู้สึกแล้วก็ใช้ ประสบการณ์ความเก่ง คุณเป็นคนที่เป็นนักพูด เป็นนักแก้ปัญหา นักสร้างแรงบันดาลใจ พูดแล้วก็มีแต่คนเชื่อนะคะ บอกอะไรไปก็มีแต่คนฟัง นั่นหมายความว่าคุณน่าจะเป็นคนที่แก้ปัญหา เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ให้ความรู้อะไรเงี้ย คำพูดของคุณก็เลยดูน่าเชื่อถือ หรือนักมายากลนะคะ สามารถที่จะปรับร้ายกลายเป็นดีได้อะไรประมาณนี้ค่ะ คุณสามารถที่จะไกล่เกลี่ยนะคะเรื่องราวทั้งหมดนี้นะให้มันเป็นไปได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยต้องการจะออกห่างจากความรักสักระยะหนึ่งหรือมันจะมีคนใดคนหนึ่งอะค่ะที่เดินออกจากความรักครั้งนี้ไปถอยห่างออกไปนะคะหรือว่าอาจจะออกมาทั้งๆที่ไม่ได้อยากออกมานะคะเหมือนเขาเรียกว่าถูกขับไล่โดนเนรเทศหรือว่าจำยอมออกมาทั้งๆที่ยังรักอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของรักสามเศร้าความรักของคุณคนที่คุณรักเนี่ยคือคุณรัก กับคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะหรือไม่งั้นนะคุณรักกับเขาไม่ได้เพราะว่าคุณมีเจ้าของแล้วอะไรประมาณนั้นเลยทำให้คุณนะคะหันกลับมาโฟกัสเกี่ยวเรื่องของการงานเพราะว่าคุณมองอนาคตนะคะมองอนาคตแล้วเนี่ยคือโอกาสที่จะเป็นไปได้มันยากจังเลยนะคะมันเศร้ามันสร้อยมันเสียใจอุปสรรคมันเยอะนะอุปสรรคมันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องอาจจะเรื่องการเงินการงานเวลาไม่เท่ากันอาจจะเจ้าชู้เอ๊ะดูแล้ว อนาคตถ้าจะอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมคือมันเต็มหัวสมองคุณไปหมดเลยคุณคิดไม่ตกคุณคิดเยอะจนคุณมีความรู้สึกว่า มันไม่สามารถเป็นไปได้ตอนกลางคืนคุณจะเศร้านะคุณจะคิดถึงเขานะคนคนนี้คนที่คุณเดินห่างออกจากเขามาเนี่ยเนาะแต่ถามว่าคุณยังคงยึดมั่นถือมั่นนะเกี่ยวเรื่องของความรักที่คุณเดินห่างออกมานะคะรักสามเศร้านะคะรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ อยากจะบอกว่าความรักครั้งนี้นะคะมันมีในเรื่องของเงินทองเกี่ยวข้องด้วยนะคะ คุณคิดว่าการที่มีความรักแล้วก็มีการเงินเกี่ยวข้องเนี่ยคุณอาจจะทุ่มเทนะคะทุ่มเทหรือว่าให้ความรักแล้วก็ความรักครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะมีการเห็นแก่ตัวนะคะไพ่เนี้ยอาจจะเป็นไพ่ของความเห็นแก่ตัวนะคะคนที่คุณรักอาจจะเห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินนะคะ ไม่ยอมเขาเรียกว่าไม่ยอมเป็นผู้ให้ เป็นแต่ผู้รับอย่างเดียวจนคุณมีความรู้สึกว่าคุณรับไม่ไหวแล้วคุณบาดเจ็บเสียใจจนคุณต้องหนีออกมานะคะจนคุณต้องหนีออกมาเพราะว่าคนที่คุณรักคนที่คุณเลือกเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่ามาชดใช้เวรกรรมแต่คุณก็ห่วงหาอาทรนะคะห่วงหาอาทรตัดเขาไม่ได้เลิกเขาไม่ได้ทั้งๆที่มีคนมารักคุณมากมายนะคะแต่ว่าคนที่คุณเลือกหรือว่าคนที่รักคนที่อยู่ในใจคุณกลับเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินนะคะเห็นแก่ได้ความรักทุกความรักที่เขาคิดที่เขาคบนะคะจะต้องมีเงินเข้ามานะคะก็คือ มันต้องแลกด้วยเงินตรา การที่เราจะรักกันที่เราความรักจะราบรื่นได้ต้องเอาเงินตราไปแลกเปลี่ยนนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณรับไม่ไหว คุณต้องหนีออกมา เพราะว่าคุณให้เขาจนหมดตัวแล้ว เหมือนกับคุณแบบไม่เหลืออะไรแล้ว คุณไม่มีอะไรจะให้แล้วกระปอกกระเปี้ยง่อยเปี้ยเสียขากลับมาเลยนะคะ โอ้ก็ถือว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ชอกช้ำพอสมควรเนาะ คุณเสียใจนะคะกับสิ่งที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าคุณอาจจะถูกหลอกหรือเปล่าหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ให้การต้อนรับหรือว่าสิ่งที่คุณนั่นไปเนี่ยคุณรู้สึกคุณเสียใจกับสิ่งที่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยความรักที่มันจบไปเนี่ยคุณเสียใจ ไปก็ไม่ได้เนี่ยไปก็ไม่ได้เพราะว่าไปก็หมดเงินนะคะเพราะว่าคุณก็เห็นแต่เรื่องของแก่เงินเห็นแก่เงินเนี่ยคุณคู่ของคุณนะคะชาวราศีเมษเขาเห็นแก่เงินคือต้องมีเงินน่ะถามว่าเขายังยึดถือเขายังยึดมั่นถือมั่นในตัวคุณไหมเขายังยึดมั่นถือมั่นเพราะว่า คุณน่าจะเป็นคนที่ดีคนหนึ่งแล้วก็มีผลประโยชน์กับเขาแล้วก็สำหรับเขาเนี่ยคุณคือคนที่ดีแล้วก็ใจดีแหละนะแต่ทีนี้เนี่ยคุณก็อยู่ไม่ไหวแล้วเพราะว่าอยู่ไปก็หมดตัวทุ่มเทไปก็ไม่ได้อะไรกลับมาทุ่มแต่เงินทุ่มแต่เงินจน เหมือนกับว่า คุณไม่ไหวแล้วนะคะคุณไม่ไหวแล้วคุณก็เลยเดินหนีออกมาแต่ก็พอหนีออกมาปุ๊บคุณก็รู้สึกเสียใจคิดถึงเขานอนไม่หลับนะคะ นอนไม่หลับไม่รู้จะทำยังไง ไพ่นี้ค่ะบ่งบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวคุณอ่ะสุดท้ายคุณก็ต้องมาโดดเดี่ยวนะคะถึงแม้ว่าคุณจะเหมือนเฮ้ยเหมือนจะเป็นเนื้อคู่ไหมเหมือนจะผูกพันกันใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วทำไมอ่ะชีวิตคุณอ่ะเหมือนกับคุณอ่ะอยู่ตัวคนเดียวมีแฟนก็เหมือนไม่มีมีคู่ก็เหมือนไม่มีคุณก็ต้องอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวมันเหงานะมันเหงามันเปล่าเปลี่ยวมันเศร้ามันสร้อยมันรู้สึกโดดเดี่ยวอ่ะเหมือนอยู่บนโลกใบนี้คนเดียวทั้งๆที่คุณมีความรักอะค่ะแล้วก็การที่คุณทุ่มเทไปคุณก็ยังโดดเดี่ยวเหมือนเดิมคุณก็เลยไม่รู้ว่า คุณจะมีความรักครั้งนี้ไปทำไมเสียใจเสียใจนอนไม่หลับนะคะคุณก็เลยคิดว่าการที่คุณนะแยกออกมาอยู่แบบสันโดษอยู่กับตัวเองนะคะด้วยลำแข้งตัวเองแล้วก็ใช้ความคิดความรู้สึกประสบการณ์ในชีวิตนะคะที่เรื่องของการเงินการงานความรักเนี่ยทบทวนนะคะว่าสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันเหมาะกับที่เราจะต้องอยู่คนเดียวใช่ไหมนะคะคุณก็กลับมาสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องกลับมาเยียวยาตัวเองเพราะว่าคนที่เขามาชอบคุณนะคะคุณก็ไม่ได้ชอบเพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่รักได้เฉพาะคนที่คุณถูกใจแล้วก็คุณรักเท่านั้นถ้าเป็นคนอื่นนะมารักมากมายก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีความรู้สึกดีหรือมีความสุขกับการที่มีคนรักมากๆคุณก็จะรักแต่คนคนเดียวคนที่คุณรักเขานะคะเขารักคุณแต่อาจจะ ในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องจนคุณรู้สึกว่าคุณทนไม่ได้ทนไม่ไหวคือแบบว่าให้ทุ่มเทจนไม่มีอะไรจะทุ่มเทแล้วอะไรประมาณนี้สุดท้ายคุณก็ต้องอยู่คนเดียวนะคะหรืออาจจะสุดท้ายแล้วคุณก็กลายเป็นคนที่แบบเป็นมือที่3นะคะไม่สามารถที่จะเป็นครอบครัวของเขาได้ด้วยดวงชะตาโชคชะตาของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดมาเพื่อที่จะอยู่คนเดียวอาจจะเป็นคนนักปฏิบัติธรรมเพราะว่าคน ชาวราศีเมษหลายๆหลายๆคนก็เป็นนักบวชนะคะเป็นพระเป็นแม่ชีเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแสวงหาธรรมะเพราะว่าอาจจะผ่านความรักนะคะผ่านชีวิตการเงินการงานที่มันไม่ประสบผลสำเร็จสุดท้ายอยู่คนเดียวพออยู่คนเดียวนานๆนะก็รู้สึกว่าเราเอาเวลาเนี้ยค่ะไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิหรือบวชเพื่อแสวงหาความดีเข้าตัวดีกว่าเพราะว่าเรื่องของความรักอาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรือเราอาจจะเกิดมาเพื่อที่จะไม่ได้รักใครหรืออาจจะไม่ได้รับความรักจากใครเลยก็ได้เนาะ สุดท้ายแล้วนะคะมันเป็นแบบนี้คือชาวราศีเมษอาจจะมีคนรักเยอะก็จริงแต่ว่าคุณไม่ได้รักเขาเนาะเพราะว่ามีคนมามอบความรักให้ก็จริงแต่คุณไม่ได้คลิกอ่ะคุณรักแค่คนคนเดียวซึ่งความรักนั้นมันก็กลับกลายเป็นทิ่มแทงคุณอ่ะจะเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่าไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันเป็นการเลือกไม่ถูกแล้วทำให้คุณเจ็บใจแล้วเหมือนกับว่าเขาไม่ได้เลือกคุณคุณต้องเดินออกจากความรักสักระยะหนึ่งแล้วมันก็ทำให้คุณคิดได้ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ไม่เหมาะกับเรื่องของความรักเหมาะที่จะต้องอยู่คนเดียวหมายถึงว่าอาจจะต้องแบบโดดเดี่ยวอ้างว้างสุดท้ายแล้วก็เหมือนกับต้องเป็นโสดเป็นม่ายเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะขอให้ชาวราศีเมษนะคะ อยู่กับตัวเองแล้วก็ใช้ประสบการณ์ความคิดนะคะประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตทั้งหมดเนี่ยทบทวนแล้วก็อยู่กับตัวเองให้ได้อย่างที่บอกเลยนะคะตามไพ่เลยเติมเต็มหัวใจตัวเองเยียวยายืนด้วยลำแข้งตัวเองแล้วก็หาความสุขจากตัวเองอะค่ะโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งความสุขแล้วก็ความรักจากคนอื่นนะคะช่วงพฤษภา 1-30 เมษาขอให้ชาวราศีเมษโชคดีกับเรื่องของความรักวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย